สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมความคิดเห็นของชาวต่างชาติอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับด่านตรวจในประเทศไทย โดยได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ได้มาโพสต์คำถามไว้ในเว็บไซต์ Reddit ในกลุ่มของประเทศไทยไว้ว่า บอกตรงๆ ผมรำคาญมากที่โดนเรียกเข้าด่านตรวจบ่อยมาก จะทำยังไงให้ดูเหมือนคนไทยมากขึ้น หรือให้ตำรวจรู้ว่าฉันนั้นอยู่ที่เมืองไทยมาหลายปีแล้ว โดยชาวต่างชาติท่านนี้ เขาก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า เขามีประสบการณ์ในการถูกเรียกตรวจ โดยตำรวจนั้นจะขอดูใบขับขี่ของเขา แล้วก็ตรวจหมวกกันน็อก โดยเขาจะถูกปรับ หนึ่งพัน บาทสำหรับการที่ไม่สวมหมวกกันน็อก และอีก หนึ่งพัน บาทสำหรับการที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ เขายังแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอีกว่า นั่นเป็นข้ออ้างของตำรวจเพื่อที่จะเอาเงินของเขา โดยได้มีผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก รวมถึงหลายๆท่านที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ในการผ่านด่านตรวจนะครับ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นของชาวต่างชาติที่มาอยู่อาศัยในประเทศไทย พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ความคิดเห็นท่านแรก ถ้าคุณไม่มีหมวกกันน็อก และไม่มีใบอนุญาตขับขี่ นั่นมันเป็นข้ออ้างที่จะเอาเงินของคุณไปได้อย่างไร นี่เป็นกฎหมายที่ระบุไว้อย่างชัดเจน แต่คุณก็ได้จ่ายเงินไปมากเกินกว่าปกติประมาณสองเท่า ความคิดเห็นท่านต่อมา คุณคิดว่าถ้าดูเหมือนคนไทย คุณจะไม่โดนด่านตรวจเรียกบ่อยๆอย่างนั้นหรือ คุณคิดอย่างนั้นจริงหรือ สิ่งเดียวที่จะช่วยคุณได้ก็คือ นั่นคือถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนรถ ฉันแนะนำให้คุณเปลี่ยนเป็นรถ Mercedes-Benz แล้วก็ได้มีผู้ที่มาตอบกลับความคิดเห็นนี้จำนวนมากนะครับ ท่านแรกได้มาตอบกลับไว้ว่า ฉันเคยขับรถกระบะและเปลี่ยนมาเป็นรถ Mercedes เมื่อ สองสาม ปีก่อน ฉันแทบจะไม่ถูกเรียกตรวจอีกเลย ในขณะที่เมื่อก่อนฉันถูกเรียกตรวจทุกสัปดาห์ และอีกท่านหนึ่งได้ตอบไว้ว่า นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง ฉันมีจักรยานยนต์อยู่สองคัน รถขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งคัน และรถบิ๊กไบค์ขนาดใหญ่อีกหนึ่งคัน เมื่อตอนที่ฉันซื้อรถบิ๊กไบค์ ฉันคิดว่าฉันคงจะโดนเรียกเข้าด่านตรวจเพราะท่อไอเสียเสียงดังมาก แต่ตำรวจก็ยกนิ้วโป้งให้ฉัน แล้วก็โบกให้ฉันผ่านไปตลอด ฉันยังไม่เคยถูกเรียกตรวจเลย และอีกท่านที่ได้มาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ มีครั้งเดียวที่ฉันถูกเรียกตรวจตอนที่ขี่บิ๊กไบค์ นั่นก็คือตำรวจต้องการที่จะบิดเครื่องให้เสียงดังๆให้เพื่อนเขาฟัง และพวกเขาก็หัวเราะกัน และโบกมือให้ฉันผ่านไป ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันถูกเรียกตรวจหลายครั้ง โดยที่พวกเขามุ่งเน้นไปที่ชาวต่างชาติเท่านั้น ใช่ การดูเหมือนคนไทยนั้นช่วยได้ หรือดูเหมือนคนเอเชียมันก็ช่วยได้ เพราะพวกเขากำลังปล่อยให้ใครก็ตามที่ดูเหมือนเอเชีย และเรียกตรวจทุกคนที่ดูไม่เหมือนเอเชียในพื้นที่เชียงใหม่ แล้วก็ได้มีผู้ที่มาตอบกับความคิดเห็นนี้ไว้ว่า ด่านแต่ละด่านนั้นมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน ในจุดท่องเที่ยวหลักๆ ชาวต่างชาติจะถูกเรียกตรวจ นอกแหล่งท่องเที่ยว คนไทยก็จะตกเป็นเป้าหมาย ส่วนชาวต่างชาติ พวกเขาก็จะโบกมือให้ผ่านไป ความคิดเห็นท่านต่อมา การติดกล้องโกโปรไว้บนหมวกกันน็อกมันก็ช่วยได้เหมือนกัน ไม่มีใครเรียกตรวจฉันเลย แม้ว่ากล้องจะถูกปิดไว้ตลอดเวลา ความคิดเห็นท่านต่อมา ถ้าคุณอยู่ที่ภูเก็ต ฉันรู้ว่ามันเป็นรายได้มหาศาลสำหรับตำรวจ ตอนนี้ฉันได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทั่วประเทศไทยมากกว่า สองหมื่น กิโลเมตรในเวลา สาม ปี ฉันเป็นฝรั่งขาวขี่รถมอเตอร์ไซค์ไทรอัมพ์โดยถูกเรียกตรวจเพียงสองครั้ง โดยตำรวจได้ตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่ของฉัน ซึ่งมันเป็นใบอนุญาตของไทย และตำรวจก็สุภาพมาก เขาโบกมือให้ฉันพร้อมทั้งรอยยิ้ม ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันขับรถด้วยป้ายทะเบียนจากจังหวัดอื่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พวกเขาจะโบกมือให้ฉันผ่านไป แต่บางครั้งฉันก็ถูกเรียกตรวจ ฉันแสดงใบขับขี่ของฉันซึ่งเป็นใบขับขี่ไทย แล้วพวกเขาก็โบกให้ฉันผ่านไปในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา ท่านต่อมาได้มาตั้งคำถามไว้ว่า ถ้าเกิดคุณมีหมวกกันน็อก แล้วก็มีใบอนุญาตขับขี่ พวกเขายังสามารถเก็บเงินของคุณได้อยู่หรือไม่ มีใครสามารถผ่านด่านตรวจไปได้บ้าง ถ้าเกิดทำตามกฎหมาย หรือคุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหา โดยได้มีผู้ที่มาตอบความคิดเห็นนี้ไว้สองท่านนะครับ ท่านแรก ฉันถูกหยุดหลายครั้ง ฉันมีใบอนุญาตที่ถูกต้อง และฉันก็ใส่หมวกกันน็อกเสมอ ไม่ว่าจะมีกฎหมายหรือไม่ก็ตาม มีเพียงพวกโง่เท่านั้นที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก ฉันไม่เคยถูกขอให้จ่ายค่าปรับหรือติดสินบนใดๆ พวกเขาจะโบกให้ฉันผ่านไปหลังจากที่ตรวจเอกสารของฉันแล้ว ถ้าหากคุณทำตามกฎหมาย และตำรวจยังจะขอสินบน ในที่สุดก็จะโต้เถียงกัน และสุดท้ายพวกเขาก็จะเลิกลากันไปเอง เพราะนั่นไม่ใช่ปัญหาของเขา แล้วก็อาจจะมีฝรั่งที่ไม่มีหมวกกันน็อกอยู่ข้างหลังคุณ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่ง่ายกว่า ส่วนอีกท่านได้ตอบกลับไว้ว่า ไม่ ถ้าคุณไม่ทำผิดกฎหมาย พวกเขามักจะไม่ขออะไรเลย หลังจากที่พวกเขาตรวจใบอนุญาตและทะเบียนรถของคุณแล้ว พวกเขาก็แค่โบกมือให้คุณผ่านไป ความคิดเห็นท่านต่อมา กล้องติดหมวกกันน็อกหรือกล้องติดรถยนต์ที่สามารถมองเห็นได้ชัด แม้ว่ามันจะไม่ได้เปิดอยู่ก็ตาม มันสามารถช่วยได้ในเกือบทุกกรณี สำหรับการที่ทำให้ดูเหมือนคนไทย หรืออยู่ที่เมืองไทยมาสักพักแล้ว ก็ให้คุณแขวนพวงมาลัยดอกไม้บนรถจักรยานยนต์หรือบนรถยนต์ของคุณเพื่อความโชคดี ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันแทบจะไม่เคยถูกเรียกตรวจเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเขาปล่อยให้ฉันผ่านไปเพราะเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็ได้มีผู้ที่มาตอบกับความคิดเห็นนี้ไว้ว่า ฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณขี่จักรยานยนต์อยู่ที่ไหน ถ้าในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวไม่มาก คุณในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติจะได้เปรียบ แต่ในสถานที่อย่างภูเก็ต ตำรวจอาจจะเรียกตรวจชาวต่างชาติเป็นหลัก ความคิดเห็นท่านต่อมา คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ถูกเรียกตรวจบ่อยๆ ทุกครั้งที่ฉันผ่านด่านตำรวจจะโบกมือให้ฉันผ่านไป มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันอ้อมผ่านข้างด่านตรวจและถูกเรียกเข้าไป แต่พอพวกเขาเห็นฉัน พวกเขาก็โบกมือให้ฉันผ่าน และมีอีกครั้งที่ขับเร็วเกินกฎหมายกำหนด และเมื่อถึงจุดตรวจ พอพวกเขาเห็นฉัน พวกเขาก็ปล่อยให้ฉันไป ความคิดเห็นท่านต่อมา คุณไม่จำเป็นจะต้องดูเหมือนคนไทยมากกว่านี้ คุณแค่ต้องขับรถยนต์ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่มา สิบสอง ปีแล้ว และเคยถูกเรียกตรวจเพียงแค่ครั้งเดียวตอนที่ฉันขับรถจากกรุงเทพไปที่เกาะช้าง ซึ่งมันเป็นจังหวัดชายแดน ฉันได้อยู่ที่ภูเก็ตมาระยะหนึ่ง แล้วก็ได้ขับผ่านด่านตรวจค่อนข้างสม่ำเสมอ และไม่เคยถูกเรียกตรวจเลย ความคิดเห็นต่อมา มันง่ายที่จะสังเกตเห็นฝรั่งที่ไม่สวมหมวกกันน็อกบนรถมอเตอร์ไซค์ ที่ส่วนมากจะสวมเสื้อกล้ามและกางเกงขาสั้น คนไทยส่วนใหญ่จะใส่เสื้อผ้าที่ปกคลุมร่างกายเต็มตัว คุณอาจจะลองใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบดู ขอให้เดินทางปลอดภัย ความคิดเห็นต่อมา นี่มันตลก ทุกครั้งที่ฉันถูกเรียกตรวจที่ภูเก็ตหรือที่กรุงเทพ ฉันได้แสดงใบขับขี่ของประเทศอังกฤษให้พวกเขาดู และพวกเขาก็ปล่อยฉันไป ฉันทำตัวสุภาพและพูดภาษาไทยกับพวกเขา แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ความคิดเห็นต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ คุณไปทำอะไรมาถึงโดนเรียกตรวจ การดูเหมือนคนไทยมันไม่ช่วยอะไรถ้าเกิดคุณทำผิด และโดยทั่วไป การพูดภาษาไทยพื้นฐานจะทำให้สถานการณ์ส่วนใหญ่คลี่คลายลง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ